หลังจากที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดโครงการห้าประสานสืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ถวายในหลวง เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเผยแพร่พระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เกี่ยวกับด้านการพัฒนาทรัพยากรดิน การพัฒนาที่ดิน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ มาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิต ซึ่งทางด้านกรมพัฒนาที่ดินได้ขานรับนโยบายดังกล่าว พร้อมเร่งขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเดินหน้า เผยแพร่องค์ความรู้ และสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่เกษตรกร อย่างเช่นในพื้นที่ของนายขวัญชัยแตงทอง หมอดินอาสาประจำจังหวัดชัยนาท ที่ประสบความสำเร็จจากการน้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ โดยได้รับการส่งเสริม สนับสนุน จากกรมพัฒนาที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินชัยนาท ทำให้ปัจจุบันมีรายได้หมุนเวียนในครัวเรือน วันละมากกว่า ห้าร้อย บาท หรือปีละกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ในพื้นที่แห่งนี้นะคะเราก็ได้มีการมาถ่ายทอดความรู้ให้นะคะโดยเฉพาะในการแบ่งสัดส่วนในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่โดยมีการจัดพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวนะคะแล้วก็ปลูกผักนะคะแล้วก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์น้ำโดยที่ทางพัฒนาที่ดินก็ได้สนับสนุนแหล่งน้ำนะคะเป็นบ่อจิ๋วขนาดเล็กให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยค่ะ
ทีแรกเนี่ยผมยังไม่เข้าใจเรื่องทฤษฎีใหม่นะครับก็ผมก็ไม่ได้ศึกษาที่ไหนผมก็ทำเนื่องจากการประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทำนานะครับรายจ่ายกับรายรับมันขับกันไม่ทันนะครับซึ่งรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะแล้วรายได้เนี่ยสี่เดือนได้หนึ่งครั้งพอพอมาเกิดแหล่งน้ำเราก็เอามาประยุกต์ใช้ทำกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นจนก่อให้เกิดรายได้เป็นรายวันรายเดือนและก็รายปีปีหนึ่งก็ประมาณขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณแสนห้า
หมอดินขวัญชัย ทำการเกษตรทฤษฎีใหม่บนพื้นที่กว่า สามสิบสี่ ไร่ โดยแบ่งพื้นที่สำหรับขุดสระกักเก็บน้ำ ปลูกข้าว ไร่อ้อย ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก และที่อยู่อาศัย และได้นำองค์ความรู้ต่างๆ จากสถานีพัฒนาที่ดินชัยนาท อาทิ การผลิตปุ๋ยหมักจากสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่ง เพื่อปรับปรุงสมบัติทางกายภาพดิน ทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุยมีการระบายอากาศดี และการอุ้มน้ำของดินดีขึ้น การผลิตน้ำหมักจากสารเร่งซูเปอร์พอดอสอง เพื่อใช้ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช การปรับปรุงคุณภาพดิน ด้วยปุ๋ยพืชสดปอเทือง มาปรับใช้ในพื้นที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการเกษตรมากยิ่งขึ้น
ก็คือชีวิตในในตอนนี้นะครับในขณะนี้ก็คือชีวิตดีขึ้นนะครับมีความสุขขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เรานำพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน นะครับมาใช้ประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของเราจนเกิดเ, เห็นเป็นรูปธรรมนะครับเราสามารถที่จะสร้างอาหารเองได้ภายในครอบครัวแล้วลดรายจ่ายที่จะออกไปข้างนอกนะครับแล้วอีกอีกมุมหนึ่งก็คือเกิดรายได้รายวันรายเดือนรายปีในครอบครัวของเรา คือเราได้เอา แนวพระราชดำริของพระองค์ท่านหนึ่งเราใช้ในการหลักการของการมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเราต้องเอาเรื่องของคุณธรรมความซื่อสัตย์ขยันอดทนประหยัดมาใช้ในชีวิต แล้วเราก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ยังมีเพื่อนพ้องที่เกิดขึ้นอีกมากมาย
ทฤษฎีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะ ทางสถานีพัฒนาที่ดินชัยนาทนะคะ ก็มีแนวทางนะคะ ก็คือเราเนี่ยนะคะ มีการมา ทำฐานเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฐานเรียนรู้เรื่องดินนะคะ ฐานเรียนรู้เรื่องการทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ ในสูตรของ พอดอต่างๆ อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นแนวทางนะคะ ที่เรามีการพัฒนาให้กับ ฐานเรียนรู้แห่งนี้เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรที่จะ น้อมนำเอาแนวเศรษฐกิจพอเพียง หรือทฤษฎีใหม่เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปค่ะ
ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งในการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์และทิศทางการพัฒนาที่ดินในช่วงแผนพัฒนาฉบับที่ สิบสอง ที่มุ่งเน้นการสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การอนุรักษ์ดินและน้ำ รวมทั้งการฟื้นฟูปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเป้าหมายสำคัญที่ต้องการให้พี่น้องเกษตรกรไทยพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน